ที่ดูแลแมวไง
อ๋อ
ทหารพี่เขาทำแมว
เจอเจอแมวอยู่ริมฟุตบาท
ว่าเรียบร้อยดีนะออกได้กี่โมงเนี่ย โอเคขอบคุณมากนะโอ้เก่งมากสาธุนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีแมวเหรอ ไหนดูดิทำอะไรเนี่ย
สงสารมันก็เลยมันเล็กมันเล็กมากเลยเอาไปให้เอา
อ๋อ นี่มีเป้ใส่แมวข้างหลังด้วยนะ
โอ้คุณผู้ชมครับ คุณพี่มีเป้ใส่แมวมาด้วยนะครับ
เมื่อเมื่อวันเซนผมผ่านพระรามสี่
มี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 จ้ะ
มีอยู่ในนี้ค่ะ นี่ไง
วิ่งมาตัดหน้าผมผมจอดเลยนะ แล้วแต่แต่ไฟ
กี่ตัวเนี่ยนี่กี่ตัว มามาฟังหน่อยมาฟัง
ตัวเล็ก
คุณทหาร
ครับ
ตัวเล็กๆตรงนี้เลย ตรงไอ้
เอามาจากไหนนะตัวนี้
หน้าตรงไอ้ซอยสวัสดิ์สว่าง อยู่กลางถนนเลยนะวิ่งข้ามมาอยู่กลางถนนเลยผมมาถึงปุ๊บผมเบรกเห็นละเบรก
อาหารก็เลยใส่
แล้วก็กดแต่แล้วก็เปิดไฟกระพริบ
เดี๋ยวต้องเอามาคืนที่เดิมนะ
ไม่ในซอยริมกลางถนนพระรามสี่เลย
โอเคโอเคอ่ะไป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  โอเคขอบคุณนะขับดีนะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ทหารใจดีครับ ช่วยเหลือแมวตลอดเลยครับ คุณผู้ชมครับ
คือนี้ก็คือปิดทองหลังพระจริงว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาทำเนี่ยเว้นเรามาเจอพอเรามาเจอก็เลยเห็นว่าเออเขามาช่วยแมว ดี